อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ครับเจอกันอีก
ครั้งนะครับในรายการ บีสอนคณิตศาสตร์ลูกนะครับ EP ที่ 9 วันนี้มานำเสนอราย หัวข้อตอนไขปริศนาเกมทายวันเกิด เด็กๆจำได้ไหมครับว่า เราเคย ทำอะไรกันสำหรับวันเกิดเรื่องของวันเกิด เราเคยเล่นมา 2 เกม กิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมที่หลังสุดคือ ทุกคนรู้ใช่ไหมครับ ไม่มีใครเกิด วันที่ 0 ไม่มีใครเกิดวันที่ 32 33 คือช่วงของวันเกิดจะอยู่วันที่ 1 ถึง 31 ทีนี้ ดูนะครับว่า เราได้ให้ความหมายของ 1 กับ 1 ถึง 31 ว่ายังไงบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ 1 ถึง 31 ที่เราได้ให้ความหมายกันนะครับ เราให้ ใช้ตัวเลขให้น้อยที่สุดนะครับ ที่จะมาบวกกันเพื่อให้ได้ครบ 31 เรา นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ใช้ตัวเลขทั้งหมด 5 ตัวที่จะมารวมกันให้ได้ 31 ลองมาดูเฉลยกันหน่อยไหมครับ สักนิดหนึ่งนะครับ เช่น เราใช้ อะไรบ้างครับ มี 1 ครับ มี 1 มี 2 มี 4 มี 8 แล้วก็มี 16 ทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ นี่ เราสามารถที่จะ เห็นไหมครับ เห็น 1 ครับ 1 เห็น 2 ครับ 3 ทำไงครับ 3 ก็คือเอา 1 มาบวกกับ 2 ครับ 3 คือ 1 มาบวกกับ 2 3 คือ 1 บวก 2 4 ก็นี่เลยครับ 4 เอง 5 ครับ ก็ 1 บวกกับ 4 ครับ 1 บวกกับ 4ยังไงต่อครับ 6 2 บวกกับ 4 ได้นะครับ 7 1 บวก 2 บวก 4 8 ก็เพิ่มมา 1 ตัวครับ เราจะใช้ตัวเลขอื่นก็ได้ แต่เราไม่อยากใช้เพิ่มตัวเลขเยอะ เราเพิ่ม 8 ตัวเดียว 9 1 บวก 9 10 ครับ 2 บวก 8 11 1 บวก 2 บวก 8 นะครับ ไปเรื่อยๆ ถ้า 15 ทำไงครับ 15 ก็คือ 1 บวก 2 บวก 4 บวก 8 1 บวก 2 บวก 4 บวก 8 16 ทำไงครับ เราจะเพิ่มเอา 15 เข้ามา ได้ไหมครับ 15 จริงๆเพิ่ม 15 มาก็ได้ แต่ถ้าเพิ่ม 16 มันดีกว่า ตรงที่ว่าเราจะไม่เสียตัวเลขมากหลังจากนี้นะครับ เราใช้ 16 ตัวหนึ่ง 17 ก็คือ 1 บวกกับ 16 ครับ 18 2 บวก 16 19 ไหมครับ 1 บวก 2 บวก 16 ก็ 19 ข้ามไปที่ 30 เลยนะครับ ตัวอย่างเช่น 30 เนี่ย 30 ทำไงครับ 30 ก็คือ 2 บวก 4 บวก 8 บวก 16 นะครับ 31ครับ ทั้งหมดนี่แหละครับบวกกันได้31พอดีเลย1บวก2บวก4บวก8บวก16อ่ะ เมื่อเราได้ตามนี้ปั๊บเราจะไปต่อครับเราจะไปต่อตรงที่ ถ้า เราได้แบบนั้นแล้วเราจะทำยังไงต่อเพื่อให้เราสามารถที่จะ เล่นเกมได้เพื่อเราสามารถที่จะ ใช้ สิ่งที่เรามีไปทายวันเกิดได้นะครับ มาดูนะครับนักเรียนต้องแยกเป็น5ชุดก่อนนะครับตัวเลขเป็น5ชุดชุดที่เรามีทั้งหมดเนี่ยครับตรงนี้แยกเป็น5เพราะอะไรเพราะเราใช้เลขทั้งหมด5ตัวแต่ถ้านักเรียนได้ทั้งหมด6ตัว7ตัว8ตัวก็ต้องทำจำนวนชุดตามนั้น6ตัวก็6ชุด8ตัวก็8ชุด9ตัวก็9ชุด10ตัวก็ต้อง10ชุดแต่นี่คือน้อยที่สุดใช่ไหมครับน้อยที่สุดคือ5เอาละ ดู ตัวอย่างเช่นนี่คือชุดที่ประกอบด้วย1ทั้งหมดนะครับเราหาเลข1ทั้งหมดให้เจอครับ มี1อยู่นี่1ครับ1 1 1มีตัวเลขอะไรบ้าง1 3 5 7ครับเห็นไหมครับ1 3 5 7เรามีอะไรอีกครับ9นี่1 1 1มีอะไรบ้างครับ9 11 13 10นี่ครับ9 11 13 15มีอะไรอีกครับ ตรงนี้ครับ1 1 1มีอะไรบ้างครับ17 19 21 23เห็นไหมครับ17 19 21 23มีอะไรครับ นี่ครับ1 1 1มีตรงไหนบ้างครับ25 27 29 31 25 27 29 31นี่คือชุดของ1นะครับ แต่ว่าเราจะต้องหาชุดอย่างอื่นด้วยนะครับชุดไหนต่อครับต่อไปก็ไปดูชุดที่มีเลข2ครับเห็นไหมครับชุดที่มีเลข2ชุดนี้คือชุดที่มีเลข2ทั้งหมด มีเลข2นี่มีอะไรบ้างครับนี่ครับ2 2 4ตัวครับมีอะไรบ้าง มี2 3 6 7เห็นไหมครับ มีอีก10เห็นไหมครับที่มีเลข2เอาหมดเลยครับ ปรากฏว่ามีอะไรบ้างครับ10 11 14 15เห็นไหมครับ ชุด18ชุดต่อไปครับ2 18ตรงนี้มีครับ หา2ให้เจอให้ครบนะครับ มีอะไรบ้างครับ18 19 22 23มีอีกไหมครับ นี่ครับ2 2 2 2 26 27เราต้องทำแบบนี้ครับ อีกกี่ชุดครับตอนนี้ได้มา2ชุดแสดงว่าต้องทำอีก ชุดที่มี4ครับ ชุดที่มี8ครับต้องทำให้ครบนะครับชุดที่มี16ทำให้ครบนะครับพอเราทำครบแล้วเนี่ย เราก็สามารถเล่นได้เลยครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะครับ ว่าเราจะเล่นกันยังไง ดูนะครับจะชวนเล่นเกม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลองเล่นเกมกันเลยนะครับเกมที่เราจะเล่น นี้สมมติว่า ตัวอย่างแล้วกัน สมมติว่าวันเกิดของเขาคือวันที่6นะครับ วิธีการสังเกตเราจะต้องสังเกตให้ได้ว่า6มีอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ วิธีการนะครับต้องสังเกตให้ได้ว่า6มีอยู่ที่ไหนบ้าง ดูนะครับ ต้องหา6นะครับหา6ให้เจอนะครับ หา6ให้เจอ ในแต่ละชุด ชุดที่1ก่อนครับ ชุดที่1ให้มาดูเลยครับว่ามี6อยู่ไหม ถ้าไม่มีก็ผ่านไปเลยครับ ชุดที่1ชุดที่ประกอบด้วย1ที่เราหากันไม่มี6นะครับไม่มี6หาดูไม่มี6เลย ข้ามไปไม่ต้องสนใจโอเคไม่ต้องสนใจ ชุดนี้ครับมี6ไหมครับ มีครับ6อยู่ตรงนี้แสดงว่าสนใจนิดนึงครับสนใจชุดนี้คือชุดของ2นะครับมีหมายเลข6อยู่ ชุดต่อไปชุดไหนครับ ชุดนี้มีหมายเลข6ไหมครับมีครับอยู่ตรงนี้ครับ ชุดนี้คือชุดของเลข4ชุดนี้มี6ไหมครับไม่มีไม่ต้องสนใจ ชุดนี้มี6ไหมครับไม่มีไม่ต้องสนใจ ชุดที่มี6มีอยู่กี่ชุดครับเมื่อกี้ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้คือชุดของ2แล้วก็ชุดของ4เพราะนั้นอยากจะรู้ว่าวันเกิดเขาเป็นเท่าไหร่ก็แค่เอาเลขที่อยู่หน้าสุดเลขชุดนะครับก็คือหมายเลขอะไรครับเลข2กับเลข2กับ4นะครับมาบวกกันได้เท่าไหร่ได้6ทายทันทีเลยว่าเขาเกิดวันที่6ลองดูคร่าวๆไหมครับถ้าเกิดวันอื่นสมมติว่าเกิดวันที่16วิธีการเดียวกันเลยก็เกิดตรวจสอบว่า วันที่16มีไหม เราจะหาวันที่16นะครับไปลองดู ต่อไปมาลองหาวันที่16ลองดูหน่อย6 16มีไหมครับตรงนี้16ตรงนี้ไม่มีนะครับไม่มี ชุดที่1ชุดของ2มีไหมครับ16ชุด16ไม่มีนะครับ ชุดของ จุดนี้ก็ ไม่มีเหมือนกันนะครับก็ไม่ต้องสนใจในเมื่อไม่มีก็ไม่ต้องสนใจ นะครับชุดนี้ก็ไม่มีนะครับไม่ต้องสนใจ ชุดนี้มีไหมครับ16ปรากฏว่าไม่มีนะครับ มีอยู่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับที่มี16อยู่ คือชุดของตัวมันเองชุด16แสดงว่า ตอบได้เลยครับเขาเกิดวันที่16ครับเขาเกิดวันที่16ทีนี้ถ้าจะเดา คนที่เขาบอกว่า สังเกตตัวเลขนี้นะครับ ชุดของ1เนี่ย ถ้าเขาบอกว่าเขามีแค่ 1อย่างเดียว นะครับถ้าเขาบอกว่าเขามีชุดนี้ชุดเดียว ก็แสดงว่าเกิดวันที่1สังเกตหน่อยนะครับให้นักเรียนสังเกต ให้นักเรียนสังเกต ชุดที่ว่ามีอยู่ชุดเดียวมีอะไรบ้าง มี1นะครับ มีอยู่ชุดที่1อย่างเดียวเขาเกิดวันที่1มีชุดที่2อย่างเดียวเขาเกิดวันที่2มีอยู่ชุดที่4อย่างเดียวเขาเกิดวันที่4ชุดของ4นะครับมีอยู่ในชุดของ8อย่างเดียว เขาเกิดวันที่8มีอยู่ในชุดของวัน16อย่างเดียวเขาเกิดวันที่16นะครับ เอาล่ะลองไปสังเกตดูทั้งหมดเนี่ยครับแต่ในส่วนของเราเองเราก็ต้องไปฝึกนะครับฝึกที่จะทำของเราให้ได้ โดยที่ทำส่งครูตรวจสอบวิธีการ กิจกรรมนี้จะผ่านไม่ผ่านหมายถึงต้องทายวันเกิดของเพื่อนได้ถ้าทายวันเกิดของเพื่อนได้ก็ถือว่าผ่านนะครับวันนี้ก็จบในส่วนของ คลิปในการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คราวหน้าครับขออภัยวันนี้ยาวหน่อย10นาทีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์